สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดต้นไม้จตุจักรกันนะครับเรามาวันแรกของสัปดาห์นะครับวันอังคารนะครับซึ่งจะปิดดึกเลยนะเรามาวันอังคารที่ 14 ธันวาคม 2021 นะครับเราก็จะปิด 2 ทุ่มนะครับทุกคนวันนี้เราจะเริ่มเดินจากประตูทางเข้า MRT กำแพงเพชรนะซึ่งเป็นทางใหม่นะเราจะวนซ้ายไปเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ขอบอกเลยว่ามีต้นไม้ราคาแพง 1 ล้านบาทด้วยนะครับเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาร้านแรกเลยนะตรงหัวมุมเลยนะครับจะมีฟิโลก้ามกุ้งด่างเหลืองนะครับต้นนี้ราคา 65,000 บาทนะครับทุกคนดูดิมันก็จะมีหลายก้านมากเลยนะครับต้นนี้ แล้วก็มีบอนหูช้างด่างเหลืองด้วยนะครับราคา 85,000 บาทนะครับมีประมาณ 5-6 ก้านเลยนะครับแล้วด่างเหลืองทุกใบเลยนะครับทุกคนดูดิใหญ่ใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยนะแล้วต้นนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคำราคา 230,000 บาทนะครับต้นนี้เป็นต้นน่าจะเป็นต้นเดิมกับอาทิตย์ที่แล้วที่เราเคยมานะครับก่อนจบคลิปของอาทิตย์ที่แล้วนะแต่แม่ค้าบอกว่าถ้าเกิดซื้อรวมก็ขายนะ 280,000 นะครับ อันนี้จะเป็นบอนหน้ากากฟาโรห์นะครับราคา 9,000 บาทนะครับทุกคนหน้ากากจะมี2ใบนะครับแล้วก็หน้ากากก็เริ่มชัดแล้วนะครับทุกคนเริ่มดำชัดแล้ว ตัวนี้จะเป็นบอนนาญี่ปุ่นนะครับเริ่มมาเหมือนกันนะครับราคา
8,500
8,500 บาทนะครับ มีประมาณ4ก้านนะครับทุกคนแล้วก็มีบอนกบปั่นญี่ปุ่นนะครับ
อันนี้คือกบญี่ปุ่นเหรอพี่
ราคา 4,800 บาทนี่ใบเดี่ยวๆใบใหญ่ๆเลยนะครับทุกคนตัวนี้ผมไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะ Ariocarpus นะครับ Cauliflower ราคา 19,500 บาทนะครับคล้ายๆกับกีบกระทงเลยนะครับทุกคนแต่เป็นแบบโอ้โหใหญ่มากๆเลยนะประมาณ 2-3 กำมือได้เลยนะครับ
ก้านนะเนาะ อืมอันนี้คือไว้ลาวาถูกไหม 12,900
ถัดมาอีกร้านนึงก็จะมีบอนหน้ากากฟาโรห์เหมือนกันครับต้นนี้ 12,900 บาททั้ง2ต้นเลยนะครับ ในเวิร์กนี้ก็จะมีต้นไม้ราคาถูกด้วยนะนี่เป็นต้นป้อยเซียนแคระนะครับราคา10 บาทแล้วโอ้มีให้เลือกเยอะเลยแล้วก็มีหลายๆต้นให้เลือกนะครับราคา 20-30 บาทนะครับไม่แพงเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีพลูระเบิดด้วยนะครับแบบด่างฮาฟด้วยนะครับราคาใบนี้ก็คือ 4,500 บาทนะครับเหลืองข้างหนึ่งเขียวข้างหนึ่งสวยดีเหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ400 บาทนะครับช่วงนี้เสน่ห์จันทร์มามีเกือบทุกร้านเลยนะครับทุกคนเสน่ห์จันทร์เขียวใบต้นนี้คือใบใหญ่เหมือนกันนะ ข้างๆกันก็จะเป็นฟิโลลายเมฆนะครับราคา700 บาทนะครับมีประมาณ 2-3 ใบนะครับดูใบดิแต่ใบใหญ่มากๆเลยนะผมว่าลายก็สวยพอใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เลยครับผมไม่เคยเห็นมาก่อนส่วนตัวเลยนะครับก็คือบอนมิลกี้เวย์นะครับต้นนี้ราคา 120,000 บาทโอ้โหใบใหญ่มากๆเลยนะพื้นจะสีเขียวแล้วก็เป็นแบบจุดขาวๆนะครับแต่เหมือนกับก็จะมีปื้นขาวด้วยนะครับทุกคนมันคล้ายหลายตัวเหมือนกันนะแล้วก็มีลูกข้างล่างดูดิตรงกอตรงหน่อมีเยอะมากเลยอะอย่างที่บอกครับตอนนี้บอนดำบอนเขียวกำลังมานะครับบอนโมจิโต้ 6,000 บาทนะครับต้นนี้คือก้านออกสีดำๆด่างๆหน่อยนะครับแล้วใบก็คือเขียวจุดๆดำๆนะครับสวยอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นบอนดำเหมือนกันนะครับอโลฮานะครับราคา 5,000 บาทนะครับทุกคนโอ้มีหลายก้านมากๆเลยผมชอบใบนี้มากเลยอะใบประมาณฝ่ามือราคา 5,000 บาทนะครับแต่ใบเงาๆวิ่งๆสวยอีกแบบหนึ่งนะอาจจะไม่ดำมากแต่แบบเหลือบๆนะ
บางใบก็ยังรอใช่ไหมพี่ บางใบก็ยังรอด่างมาหน่อย แต่ส่วนใหญ่ก็ด่างแล้วเนาะ
บอนหูช้างด่างเหลืองต้นนี้ 65,000 บาทนะครับใบเหลืองแบบมีหลายก้านมากๆเลยนะดูดิกอก็แน่นเหมือนกันนะครับทุกคนวันนี้ยอมรับเลยครับว่ามีต้นไม้หลายตัวที่ผมยังไม่เคยเห็นนะครับอันนี้จะเป็นบอนผมไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะมาวีซันไรส์นะครับราคา 8,000 บาทแล้วก็มันคล้ายกับแนนซี่กับไวท์ลาวาเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับ
ประกายดาวเหรอพี่ใช่ไหม ชมพูด้วยใช่ไหม อันนี้ขายราคายังไงพี่
ราคา 17,000 ถือว่าราคาลงมาพอสมควรนะกับความสวยประมาณนี้นะครับถือว่าต้นนี้สวยพอได้เลยนะ
นี่ขายยังไงพี่
เสน่ห์จันทร์ขาวต้นนี้ราคา 1,800 บาทนะครับร้านนี้มีให้เลือกหลายกระถางนะครับแต่ต้นนี้ 1,800 บาทนะครับ
นี่ไตรคัลเลอร์ขายยังไงครับลุง
ลุงเจ้าของร้านบอกว่าต้นนี้ราคา 500 บาทนะครับแต่ผมว่ามันคล้ายๆกับเงินไหลมาด่างชมพูซะมากกว่านะครับขนาดประมาณ1
500
นิ้วนะครับแล้วก็ติดกันก็จะเป็นร้านที่ขายโรสแมรี่นะครับต้นนี้ราคา 70 บาทกลิ่นหอมเหมือนกันนะทุกคนเอาไปทำสเต็กก็ได้นะผมว่าคุ้มเลยอ่ะแล้วก็จะมีคูลิ่งนะครับราคา 150 บาทจะเป็นโรสแมรี่ขาวนะครับอันนี้กลิ่นจะไม่แรงเท่านะครับเน้นประดับนะ ข้างๆกันก็จะมีผมไม่แน่ใจเขาเรียกเขากวางตั้งหรือเปล่านะต้นนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะครับเพราะไม่ได้เดินโซนนี้นะราคา 2,000 บาทนะครับสวยมากๆเลยนะเขามันเขากวางมูสเลยนะครับทุกคนดูดิ ตรงนี้เราเดินมาจนถึงบริเวณทางเข้าออกประตู1แล้วนะครับทุกคนจากทางเข้า MRT นะเดี๋ยวเราจะเดินตรงเข้าไปที่เต็นท์แดงนะครับโคคาโคล่านะครับ ตรงกลางเต็นท์ก็จะมีเงินไหลมาไตรคัลเลอร์นะครับต้นนี้ราคา 10,000 บาทนะครับนี่ฮะก็จะมีเขียวชมพูแล้วก็เขียวอ่อนด้วยนะแล้วก็จะมีพลูระเบิดนะครับด่างนะครับราคา 5,000 บาทราคา standard ประมาณนี้นะครับ
อันนี้ก็มีให้เลือกหลายต้นเลยนะพี่
ด่างสวยมากๆเลยนะด่างแบบด่าง half เลยนะครับทุกคน
คือ5,000เท่ากันหมดเลยใช่ไหมพี่นี่ใช่ไหมหรือว่ายังไงพี่
แล้วก็มีให้เลือกหลายกระถางมากๆเลยนะครับนี่ฮะราคาเท่ากันหมดเลยร้านนี้ก็มีซิงโกเนียมอีกตัวนะแพนด้านะครับราคา 4,000 บาทใบประมาณครึ่งฝ่ามือนะทุกคนลายมันคล้ายๆจุดหลายๆตัวเหมือนกันนะครับ นี่ฮะบางลายบางใบก็จะออกเป็นปื้นๆหน่อยนะครับสีเขียวๆแล้วก็ด่างแบบด่างออกเขียวอ่อนนะนี่คือเลขบัญชีของเจ้าของร้านนะครับก็มาอุดหนุนพี่เขาได้นะข้างๆร้านลุงที่อยู่ตรงกลางเต็นท์ก็จะมีเศรษฐีเรือนในด้วยนะครับต้นนี้ผมว่ามันสวยอีกแบบหนึ่งนะราคา 50 บาทนะครับทุกคนต้นใหญ่เหมือนกันนะดูดิเป็นใบแบบคล้ายๆเป็นก้านยาวๆแล้วเป็นกอๆนะดูดิสวยเหมือนกันนะ แล้วก็มีให้เลือกหลายกระถางมากๆเลยนะครับทุกคนเศรษฐีเรือนในนะครับชื่อมงคลดี
อ๋อ
เป็นใบฟอร์มเล็ก ใบฟอร์มเล็กมันก็จะยังไม่เขียว
อะมีเนียมอะไรนะพี่
อะมีเดียมซิคิลินัม
อ๋ออะมีเดียมเงี้ยใช่ไหม
เป็นต้นไม้หายากครับอะมีเดียมด่างนะครับอันนี้เขาก็จะมีราคา 1,000 บาทด้วยนะครับต้นเล็กนะครับมือเสือด่างครับ
ถ้าฟอร์มเล็กๆมันก็จะแบบเนี้ย
อืม ข้างหลัง25,000ใช่ไหมพี่
ใช่สองใบสองใบไอ้นั้นมีสองใบแล้วก็มีใบหลอด
อืมกนกลายไทยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ หรือว่ากนกนฤมิต
กนกลายไทย 2,000 บาทครับพี่เขาบอกตัวนี้เป็นตัวหายากอีกตัวนะแล้วลายเหมือนกับลายไทยจริงๆด้วยดูดิ
เหรอ ต้นใหญ่นี้เท่าไหร่พี่ ก้านดำป่าอย่างเงี้ยเหรอพี่
จันมโหฬาร
อะไรนะ
จันดำมโหฬาร
จันดำมโหฬาร
ชื่อมโหฬารจริง
เท่าไหร่นะ4,500อย่างงี้เหรอ เออมโหฬารจริงอะแค่นี้ก็มโหฬารแล้วนะ กายอย่างงี้เหรอ
ใช่
เนี่ยเขาเรียกไม้กา
อ๋อ
เวลาขุดมาใบใหม่จะเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วมันก็ถึงจะมาอยู่ต่อ
อันเนี้ยตัวเดิมไม่กลาย
เออครับอันนี้ขายยังไงอะ
กลายไปละ
อันนี้2,000
โกเมนกายโกเมนใช่ไหมกาย
โกเมนกายเขาเล่นกันไม้กายเขาเล่นกันบางโตโบราณ800อันนี้สำริด
ขายยังไงอะ อ่าใช่ไหม อ๋อนี่แต่ก็ยังน้อยอยู่ด้วยเนาะ
สำริดมี4ตัวมีด่าง
เหรอ
ใบบาง
แล้ว
ใบใหญ่ใบหนา
แล้วต้นนี้ขายยังไงอะ
5,000
สำริด
อันนี้
มีไม่ค่อยกี่ร้านนะสำริดอะเนาะ เกตมังกร
ใบร้อยหนึ่งก็มีน่ะ
อัน อันเนี้ยอันนี้ขายไงอะ
อันนี้200
โอ้ใบใหญ่เนาะอันนี้พี่ขายยังไงอะ
2,000ค่ะ
2,000อืมอันนี้กวนเหรอพี่สหัสใช่ไหมพี่สหัสเหรอใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
อ๋อมันมีหูใช่ไหม อันนี้พี่ขายยังไงพี่
700
โอ้ราคาก็ไม่ค่อยแรงแล้วเนาะพี่เดี๋ยวนี้เนาะ
มันแล้วแต่เราจะขาย
อันนี้พี่ขายยังไงรูล้วนฟ้า
1,000 กว่าบาท
แต่ผมเห็นบางทีมันก็สีชัดกว่านี้เนาะ ครับผมก็รอไปกัดเอาอย่างนี้ใช่ไหมพี่ตัดอย่างนี้
ตอนนี้ก็ใกล้ช่วงคริสต์มาสนะครับเรามาดูสนหิมะกันหน่อยนะสีขาวโพลนเลยอะราคา250 บาทนะครับทุกคนความสูงประมาณสักประมาณ1ศอกกว่าๆเลยนะครับสีขาวสวยอีกแบบนึงนะ
อย่างนี้เหรอเท่าไหร่8,000ใช่ไหมพี่
8,000ครับ
อ๋อมีหลายต้นด้วยนะ อันนี้เท่ากันปะ
ต้นหน้าว่า8,000เท่ากันเหมือนกัน ต้นนี้เขาจะดำกว่าชมพูอ่ะ
อืมทรงสีมันเข้มไปกว่าเนาะ มันตรงอ๋อมิ้นท์ประมาณนี้ใช่ไหมหรือไงอะมิ้นท์ยังไงอะประมาณนี้ไหมครับ
มันก็จะเป็นสีเขียวแทรกทั้งใบอะค่ะ
แต่มันก็มีสีออกแบบนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ มันเป็นบุษราคัมมิ้นท์ชมพู
อ๋ออ๋ออ๋อมิ้นท์ชมพูอันนี้ราคายังไงอะ
ต้นนี้1,000,000ค่ะ
ล้านหนึ่ง
เป็นไงครับฟังราคาอึ้งไปเลยนะ1 ล้านบาทนะครับ
แล้วก็มีต้นเล็กข้างบน300,000กับ250,000
โอ้ยสวยเนาะ
เธอดู ดูดิ
ลายมันสวยเนาะชมพูทวีปอย่างนี้ใช่ไหมพี่20,000 บาทใช่ไหม
บอนสีชมพูทวีปไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแต่ร้านนี้มีขายนะครับราคา 20,000 บาทนะครับทุกคนสีป้ายสวยดีนะ
ไก่นี่มันเป็นอะไรพี่มันเป็นปูนเหมือนกันนะครับ
เป็นดินครับ
เป็นดินเหรอครับ อันนี้ราคายังไงอะ
2,500ตัวหนึ่งครับ
เป็นดินใช่ไหมครับ อ๋อราคาเท่ากันหมดเลยเนาะ อ๋อราคาเท่าไก่เลยเนาะอ๋อข้างในก็แบบอ๋อฉลุตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราก็เอาไฟใส่ข้างในอย่างนี้เหรอ
โคมไฟนกฮูกผมว่าสวยเหมือนกันนะครับคือฉลุไว้แล้วนะแล้วก็แสงก็จะออกจากตรงช่องนี้นะครับแล้วก็เอาไฟใส่ประดับสวนสวยดีเหมือนกันนะ
ใบละพัน แต่ว่ากระถาง150ตัวห้าใช่ไหมพี่
มีหน่อแล้ว ทั้งหมด3ต้น
อืม อันนี้ก็ไม่แรงเนาะราคาไม่แรง พันเดียวเท่าอโลห้าเลยนะพี่ อันนี้สองต้นนี้9,000เหมือนกันเลยป่ะพี่ ใช่ไหม
9,000ครับอีกต้นหนึ่ง11,000ครับ
อันนี้หมื่นใช่ไหมพี่
อันนี้11,000
11,000
1,900
คุณ
นี่ที่ทำ YouTube ป่ะ
เป็นเบาะใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่หรือเปล่าพี่ไม่ใช่หรอกมั้ง
จำเสียงได้
จริงเหรออันนี้คือคุณหญิงใช่ไหมพี่
ใช่
อันนี้ราคายังไงพี่
อันนี้2,900 2,500ฮะ
2,500เหรอพี่ราคาอ๋อนี่ใช่ไหมพี่9,000นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กระดูกมันสวยเลยเนาะ
ฮะ
ด่างเกยชัย
ใช่ครับ
อันนี้พี่ขายยังไงอะ
หนูด่างเคยใช้เท่าไหร่ครับ ด่างเคยใช้เท่าไหร่
ไม่แน่ใจผมฟังผิดหรือเปล่านะครับด่างเกยชัยนะครับ 35,000 บาทนะครับแล้วลายก็ค่อนข้างสวยนะครับทุกคนเป็นลายแบบว่าสีแบบซ้อนๆกันนะครับ
อะไรนะพี่ศิลานักปราชญ์นี่เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้มีราคาไหมพี่
บอนสีศิลานักปราชญ์พ่อค้าบอกว่าราคา 3,900 บาทนะครับใบมันออกสีแบบเขียวๆผสมแบบเจือแบบชมพูนะครับแล้วก็มีด่างแต้มขาวด้วยนะมีหลายก้านมากเลยนะครับต้นนี้นะฮะดูดิสีสดมากๆเลยนะกระดูกสีชมพู shocking pink เลยนะครับทุกคน
ครับ ครับถ้าทำคอนเทนต์สัตว์เลี้ยงครับผมมีไก่
เออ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 
นี่นะครับช่องทางติดต่อของทางร้านนะครับเป็น Facebook ธนาโอมานะครับแล้วร้านก็อยู่ประมาณฝั่งทางใกล้ๆจตุจักรมิกนะครับทุกคนมาอุดหนุนพี่ๆกันได้นะครับขอบคุณนะครับที่จำกันได้นะครับ
เหลืองด้วยใช่ไหมพี่
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหลอดด้วย45,000
หกใบ 45,000แล้วขายตั้งแต่ยังไม่มีสองใบนะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ปล่อยนะ
ต้นนี้ 8,000ค่ะ
8,000ปลาไก่ดาวนี่
ประกายดาวชมพู
ชมพู
ค่ะ
อ๋อบาง มีเจ็ดก้านแล้วเนาะ อ๋อตัวนี้11,000ใช่ไหมพี่ อ๋อใกล้ๆนี่8,000อ๋อครับผม สามก้อนโอ้มีหลอดด้วยนั่นนะพี่ อันนี้มันชัดทุกอันแล้วเนาะ
ต้นนี้ครับ350 บาทครับต้นคริสต์มาสนะครับเข้ากับเทศกาลมากๆเลยร้านนี้ขายสีแบบแดงสดมากๆเลยนะครับทุกคน
จอร์ดเป็นฟิโลใช่ไหมพี่จอร์ดบูโน่อะ
ฟิโลจอร์จบูโน่ 12,500 บาทจากร้านสวนคุณแม่นะครับมีประมาณ3ก้านนะครับทุกคนแล้วก็ด่างสวยแบบทุกก้านเลยนะดูดิ โอ้โหก้านใหญ่เหมือนกันนะ
8 9 10เงียบ
<laughs>
หรือว่าจะ11 12ว่าง ไปดูลิเกกันเปล่าวะ สินก็เล่นสดนะ
ใช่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 สด
เล่นสดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปดู ยุงไม่กัด ง่วงก็หลับขยับก็แดก
ต่อกรได้หมดอ่ะ
อ๋อเข้าใจละไปดูชอบดูลิเกไงพี่
แต่ไม่ชอบต่อราคานะ
มัน
ให้ซื้อไหนก็ให้ตอนนั้น
แม่
วันนี้จิตแจ่มใส
เงียบเกินไป
เงียบจริงเงียบมาได้2 อาทิตย์แล้วล่ะพี่
อุ้ยเป็นเดือนละ
เออใช่
วันนี้คุยกับแม่ค้าพ่อค้าเพลินเลยครับก็ไม่ค่อยเน้นต้นไม้เท่าไหร่นะแต่เขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนเลยนะครับทุกคนต้นไม้ก็จะมีแบบหลายๆตัวแต่ว่าลูกค้าอาจจะไม่ค่อยมีมาเดินเล่นที่นี่กันได้นะครับทุกคน
คานกยุงชมพู อ๋อนี่โชว์รากเลยเนาะ
โซล่าเลย
150 บาท ใช่ไหมอืม มันทรงคล้ายบับเบิ้ลนะเนี่ย
ใช่คล้ายๆกัน
แต่ว่าคือ
แต่นี่มันจะออกแบบแดงชมพูชมพู
เนาะ มันไม่ได้เข้มเท่ามันได้แบบสด
ใช่ใช่
แต่กระดูกก็เหมือนกันเลยถูกไหมพี่
ใช่แต่สีจะประมาณอย่างนั้นแล้วก็แต่บับเบิ้ลอ่ะยิ่งใหญ่ยิ่งแดง
อืมอันนี้ออกชมพูนะพี่
ใช่ออกชมพู
มันแดงใช่ไหม350ใช่ไหมพี่ ต้นใหญ่ๆนี่นะต้นใหญ่นี่ใช่ไหมพี่ เท่ากันหมดเลยใช่ไหมพี่
แนะนำเลยครับเสน่ห์จันแดงร้านนี้ราคาดีสุดๆราคา350 บาทดูดิเท่ากันหมดเลยนะทุกคนแล้วต้นใหญ่มากๆเลยอ่ะน่ามาเดินซื้อนะครับ เราเดินมาจนถึงหัวโค้งบริเวณใกล้ๆประตู2แล้วนะทุกคนร้านก็ทยอยปิดกันหลายร้านเลยตอนนี้แต่ก็ยังมีร้านเปิดอยู่นะตรงนี้จะขาย ต้นรวยไม่เลิกนะครับราคา150 บาทลายสวยเลยนะทุกคน แล้วก็มีเล็บครุฑด่างนะราคา25 บาทต้นเล็กๆนะครับร้านนี้จะขายต้นไม้เล็กๆอะไรสวยเยอะมีหลายแบบเลยนะดูดิขนาดกำลังดีเลยนะทุกคน มีไผ่กวนอิมด้วยนะครับราคา35 บาทแต้มจุดแดงสวยเลยอ่ะมัดเป็นแท่งอ่ะดูมงคลดีนะครับทุกคน แล้วก็มีสวนถาดด้วยนะครับราคา450 บาทมีทั้งมอสแล้วก็ต้นนี้ผมว่าน่าจะเป็นเพลมหน้านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่สวยดีนะครับทุกคนดูดิ มีปาล์มไผ่แคระนะครับร้านถาดกันนะครับราคา65 บาทพี่เขากำลังจัดร้านอยู่เลยนะครับตอนนี้ นี่ครับต้นสวยเขียวสวยเลยนะพอวางรวมๆกันแล้วเหมือนกับเป็นต้นมะพร้าวเลยอะ แล้วก็มีต้นเอกลักษณ์เลยนะต้นโฮย่านะครับ30 บาทนะครับถ้าเกิดด่าง40 บาทนะทุกคนดูดิ แล้วก็มีพรมออสเตรเลียราคา25 บาทด้วยนะครับอันนี้จะเป็นลายสีขาวเขียวนะแล้วมีให้เลือกหลายกระถางมากเลยนะครับราคาไม่แพงนะครับทุกคน สวยดีนะเนี่ยฮะเขากำลังจัดร้านอยู่เลยอยู่ตรงหัวมุมพอดีเลยนะครับประตู2วันนี้เราเปลี่ยนเส้นทางเดินนะครับจาก MRT นะครับวนซ้ายมาเรื่อยๆมาจนถึงหัวโค้งบริเวณด้านหน้าประตู2เลยนะครับทุกคนปกติเราจะใช้ทางนี้เป็นทางเข้านะครับวันนี้ดูดิพระอาทิตย์ตกกำลังดีประมาณ6โมงนะครับแสงสวยมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปผมมาต่อเนื่องอย่างแบบสม่ำเสมอเลยนะครับแล้วก็หวังว่าจะชอบคลิปตลาดต้นไม้ของผมนะครับมีต้นไม้ราคาแพงๆเยอะเลยนะครับวันนี้แล้วก็ถูกๆก็มีเยอะฝากกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดยังไม่ได้กดนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน